วันนี้อย่างที่แจ้งไปนะครับ เราจะมาพูดกันยังอยู่ใน guideline ตัว เอ ซี เอส สองพันยี่สิบสาม ของ อี เอส ซี กันอยู่นะครับ มันมีประเด็นหนึ่งที่ผมคิดว่าเป็นอีกประเด็นหนึ่งที่น่าสนใจ แล้วก็ผมอยากให้คนที่อยู่หน้างานอยู่ อี อาร์ ไม่ว่าจะเป็นเพื่อนเพื่อน อี พี นะครับ หรือว่าเป็นน้องๆ intern ที่ต้องอยู่เวร อี อาร์ ที่โรงพยาบาลศูนย์ หรือว่าที่รพชนะครับ อยากให้ทุกคนเนี่ยรู้ไว้ก่อนที่ว่าเราจะเจอคนไข้ post arrest แล้วยกหูโทรศัพท์ consult cardio อันนี้เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ผมคิดว่าทุกคนเนี่ยจำเป็นที่จะต้องรู้ว่าตอนนี้มันมีการศึกษามาถึงไหนแล้ว เราเคยถูกสอนมาว่าคนไข้ arrest มาคิดอะไรไม่ออกรู้ว่า MI ไว้ก่อน ตอนนี้มันอาจจะใช้ไม่ได้แล้ว มันเริ่มมีการศึกษาออกมามากขึ้นที่มีความเห็นที่แตกต่างกันออกมา ซึ่งวันนี้ผมจะพาไปดูว่าเขาพูดกันไว้ว่ายังไงบ้าง
คลิปนี้ตัดมาจาก Livestream ของผมจากเพจ Facebook ทุกวันอังคารเวลา สองทุ่ม หากใครอยากฟังสดๆ สามารถไปกดติดตามไว้ได้เลยนะครับ
ข้อนี้นะครับเขาเขียนว่า routine immediate angiography after resuscitate cardiac arrest is not recommended in hemodynamic stable without persistent S T segment elevation or equivalent ให้ recommendation เป็น class สาม level of evidence A นะครับ หมายความว่ายังไง เขาก็บอกว่าเราไม่แนะนำให้ทำ CAG emergency ในคนไข้ที่เพิ่งจะ ROSC นะครับ ก็คือเหมือนเพิ่งปั๊มขึ้นนั่นแหละ แต่ว่าทำ EKG แล้วเนี่ยไม่ได้มี persistent S T elevation แล้วก็เป็นกลุ่มที่ hemodynamic stable นะครับ ไม่แนะนำให้ทำ ซึ่งตรงเนี้ยทาง guideline เนี่ยเขาอ้างอิง paper ไว้ สอง ตัว นั่นก็คือ COACT และ TOMAHAWK นะครับ ถ้าอยากไป search อ่านนะครับ search ว่า COACT ตัวนี้ตีพิมพ์ใน New England นะครับ ปี สองพันสิบเก้า ผลที่เขาต้องการเนี่ยก็คือเขาจะดู survival ที่ เก้าสิบ วันก็คือ สาม เดือน ในคนไข้ cardiac arrest ที่ไม่มี S T segment elevation โดยที่อันนี้เป็น randomized control trial นะครับ inclusion criteria เนี่ยเขาใช้คนที่ out hospital cardiac arrest เนาะแล้วก็ resuscitate ขึ้นแล้วนะครับ แล้วก็ทำ EKG เนี่ยไม่มี S T elevate นะ ไม่มี S T elevate เป็น shockable rhythm แล้วก็ unconscious แต่ว่าถ้าเกิดว่ามี STEMI ชัดเจนนะครับ หรือว่ามีช็อคหรือว่ามี cause อื่นๆ ถ้าเกิดว่ามี cause อื่นๆ ที่เป็น non coronary ที่ชัดเจน เขาก็จะตัดทิ้งเหมือนกัน เพราะฉะนั้นกลุ่มของคนไข้ที่อยู่ใน COACT trial เนี่ย จะเป็นกลุ่มที่มันเป็น shockable rhythm แล้วเราสงสัยว่าเฮ้ยมันอาจจะเป็น MI หรือเปล่า แต่ว่าทำ EKG post arrest แล้วอะไม่มี S T elevate เขาก็เลยเอาไปดูเลยว่าเฮ้ยสุดท้ายแล้วเนี่ยผล angiography เป็นยังไง แล้วก็ survival ที่ เก้าสิบ วันต่างกันไหม สุดท้ายแล้วกลุ่มนี้เขาได้ arm arm ละประมาณเกือบเกือบสามร้อย คนนะครับ กลุ่ม immediate กับกลุ่ม delay ก็คือ กลุ่มหนึ่งพยายามจะรีบทำให้เร็วที่สุดเป็น immediate CAG อย่างที่เราเคยได้ยินกันว่าคิดอะไรไม่ออกสงสัย MI ไว้ก่อน กับอีกกลุ่มหนึ่งคือ เฮ้ย ไม่มี ST elevate นี่หว่า งั้นรอหน่อยดีไหม เป็นกลุ่ม delay นะครับ อันนี้ สอง กลุ่ม สุดท้ายแล้วเนี่ย กลุ่ม immediate นะครับ กลุ่ม immediate เนี่ยได้ทำ CAG ภายในเวลาประมาณสัก สอง ชั่วโมงครึ่ง นะ ค่าเฉลี่ยคือ สองจุดสาม ชั่วโมงนะครับ ก็คือ range อยู่ใน หนึ่งจุดแปด ถึง สาม ชั่วโมง กลุ่ม delay เนี่ย delay จนถึงประมาณ ห้า วัน นะ ก็คือเฉลี่ย ห้าสิบสอง ถึง หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด อ่ะ ก็ ห้าสิบสอง ชั่วโมงก็ สอง วันกว่า หนึ่งร้อยเก้าสิบเจ็ด ชั่วโมงก็อาทิตย์หนึ่งเนาะ ประมาณอาทิตย์กว่าๆ คือกลุ่มที่ทำก็ทำเร็วจริง กลุ่มที่ delay ก็ delay จริง outcome เนี่ยแทบไม่ต่างกันเลยนะครับ กลุ่ม CAG แล้วเจอ non sig เนี่ย สามสิบห้าเปอร์เซ็นต์กับ สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ one vessel disease ยี่สิบเจ็ด กับ ยี่สิบแปดเปอร์เซ็นต์ two vessel disease ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เท่ากัน three vessel disease สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์กับ สิบหกจุดเก้าเปอร์เซ็นต์เฮ้ย ดูว่าผล CAG ก็เหมือนเหมือนกันนะครับ acute lesion ก็ไม่ต่างกันเนาะ อันนี้ตารางผมผ่านไปแล้วกัน เอาเป็นว่าตัว angiographic lesion finding เนี่ยไม่ต่างกันใน สอง กลุ่มนี้ จุดที่เราสนใจก็คือ primary endpoint ก็คือ survival ที่ เก้าสิบ วัน กลุ่มที่ ไป cath เลย survival ที่ เก้าสิบ วัน หกสิบสี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ กลุ่มที่ delay survival หกสิบเจ็ดจุดสองเปอร์เซ็นต์ ซึ่ง ก็พอคิดมาแล้วก็คือไม่มีนัยสำคัญทางสถิติ นะครับ ก็คือ เก้าสิบ วันเนี่ย survival ประมาณสัก สอง ใน สาม พอๆกันเลย แล้วก็ secondary endpoint ก็คือ survival โดยที่มี good neuro outcome เนี่ย ก็แทบไม่ต่างกันนะ หกสิบสองจุดเก้า กับ หกสิบสี่จุดสี่ อ่ะ เพราะฉะนั้นจาก paper เนี่ยเขาก็เลยสรุปว่า เฮ้ย คนไข้ที่ไม่มี ST elevate ขนาดว่าเราคัดเอาคนที่เป็น shockable rhythm ด้วยนะ คือคนที่เราคิดว่า เฮ้ย มันน่าจะเป็น MI อ่ะ แต่มันไม่มี ST elevate อ่ะ outcome ที่ survival ที่ เก้าสิบ วันมันก็ไม่ต่างกัน good neuro outcome ก็ไม่ต่างกัน เขาก็เลยสรุปว่า เฮ้ย งั้นถ้าไม่มี ST elevate ไม่ต้องรีบไป cath ก็ได้ เอาไป resuscitate ก่อน เอาไป ให้ยาหรือว่าไป work up หา cause อื่นๆก่อน มันอาจจะทำให้ outcome ดีกว่า เพราะว่าจริงๆ แล้วถ้าเราดูตัวเลขเนี่ย ตัวเลข delay angiography เนี่ย มันสูงกว่ากันนิดนึงด้วยซ้ำแต่มันไม่ได้ significant นะ อันนี้เราอาจจะต้องรอการศึกษาที่ชัดเจนมากขึ้นต่อไป แต่เอาสรุปสั้นๆ COACT ก็ประมาณนี้ TOMAHAWK Trial ตีพิมพ์ใน New England เหมือนกันนะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะ ทำตาม COACT มาติดๆนะครับ Angiography after out of hospital cardiac arrest without S T segment elevation นะครับ มันก็จะเห็นว่าตัว paper เนี่ยทำไปในแนวทางเดียวกัน แต่ว่าตัว TOMAHAWK เนี่ยจะจะทำในคนที่เขาบอกว่าอายุเกิน สามสิบ ปี ไม่มี S T elevate หลังจากที่ ROSC แล้ว แต่ว่าของ TOMAHAWK เนี่ยจะเอา shockable บวก non shockable rhythm มาทั้งหมด ก็จะต่างจากตัว COACT ที่ COACT เนี่ยเอาเฉพาะที่เป็น shockable rhythm มา ส่วน primary endpoint เขาดูที่ สามสิบ วันดู all cause death เมื่อกี้ เก้าสิบ นะ TOMAHAWK ดู สามสิบ ก็จะคล้ายๆกันนะครับจำนวน N ก็ใกล้เคียงกันมากๆ ก็คืออันเนี้ย arm ละ สองร้อยหกสิบห้า เมื่อกี้ก็ สองร้อยหกสิบ สองร้อยเจ็ดสิบ ถูกไหม เราก็จะเห็นว่าตัวพวก characteristic อะไรก็คล้ายๆกันนะครับ อันนี้ก็เป็น random หนึ่งต่อ หนึ่งเหมือนกัน ระยะเวลาการทำนะครับ กลุ่ม immediate ก็ประมาณสัก สาม ชั่วโมง ในขณะที่กลุ่ม delay ในของ TOMAHAWK เนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ สอง วัน ค่าเฉลี่ยก็คือ ยี่สิบหก ชั่วโมงถึง หนึ่งร้อยสิบหก ชั่วโมง ก็คืออยู่ที่ประมาณสัก หนึ่งถึงห้า วัน ประมาณนี้ ก็ถือว่าค่อนข้าง delay นะ เพราะว่าปกติถ้าคนไข้ post arrest เราก็อยากจะรีบเข็นไป cath ใช่ปะก็ถือว่า delay พอสมควรอยู่ ทิ้งไว้วันหนึ่ง ก็คือถ้ามากลางคืนมาเที่ยงคืน ก็คือรอเช้าไป cath ก็ยังไม่เกิน outcome ก็คล้ายๆกันนะครับ กลุ่ม cath เร็วเนี่ยเจอว่าไม่มี disease เยอะกว่าด้วย สามสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ในขณะที่กลุ่ม delay cath เนี่ยเจอ ยี่สิบเก้าเปอร์เซ็นต์ one vessel disease two vessel disease ตัวเลขไม่ได้ต่างกันมากนะ สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์ แต่ว่า triple vessel เนี่ย สามสิบสาม กับ สี่สิบสามเปอร์เซ็นต์ทีนี้สิ่งที่เราสนใจก็คือ all cause death ใน สามสิบ วัน เขาก็มาทำ log rank plot graph ให้ดูเลย เส้นบนสีน้ำเงิน delay angiography หรือ selective angiography เนี่ย มี survival ที่ดีกว่ากลุ่ม immediate angiography ด้วยซ้ำ แต่ว่า เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ซี ไอ เนี่ยค่อมหนึ่งแบบพอดีเป๊ะ เพราะฉะนั้นเนี่ย จริง ๆ แล้วอีกนิดเดียวจะ significant อยู่แล้ว หมายความว่าอะไรสรุปง่ายๆสำหรับคนที่อาจจะไม่ถนัด stat เหมือนอย่างผม ผมก็ไม่ถนัด ก็คือ delay เกือบจะตายน้อยกว่า พอเรามาดูที่ primary endpoint นะครับ เราก็จะเห็นว่ากลุ่มที่รีบไป cath เนี่ยตาย ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ในขณะที่กลุ่ม delay หรือ selective ตาย สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์สุดท้ายแล้วพอเขามา subgroup กลายเป็นว่าเกือบทุกตัว prefer มาทาง delay or selective angiography เกือบทั้งหมด ในตัว TOMAHAWK เนี่ยเขาก็เลยสรุปสั้นๆว่าการทำ immediate CAG ในคน post arrest ที่ไม่มี S T elevation ไม่มี benefit ในแง่ของ all cause death ใน สามสิบ วัน เมื่อเทียบกับเรา delay หรือว่าบางเคสไม่ได้ทำด้วยซ้ำนะกลุ่มที่ delay เนี่ยได้ทำประมาณสัก หกสิบเปอร์เซ็นต์นะครับที่เหลืออีกประมาณสัก หนึ่ง ใน สามเนี่ยไม่ได้ทำเพราะฉะนั้นมันไอ้สอง paper เนี้ยเนี่ยแหละ มันก็เลยทำให้ตัว E S C Guideline ออกคำแนะนำข้อนี้มาว่าถ้าเกิดว่าไม่มี S T elevate ไม่ต้อง immediate angiography ทุกราย เพราะฉะนั้นสำหรับน้องๆ intern ที่อยู่ E R โรงพยาบาลศูนย์หรือรพชก็ตามนะครับ หรือว่าเพื่อนๆ emergency physician เวลาที่เราเจอคนไข้ post arrest ถ้าเกิดว่าไม่มี S T elevate ก็อย่าเพิ่งรีบยกหู call cardio นะครับ ถ้าอ้างอิงจาก paper นี้ ผมแนะนำนะก็คือถ้าเกิดว่าทำ E K G ปุ๊บ ไม่มี S T elevate ให้หา cause อื่นก่อน พยายามหา cause อื่นก่อน เพราะว่าหลายครั้งอ่ะเราจะโดน E K G มันหลอกเรา ให้เราหลงทาง
หากใครชื่นชอบคลิปนี้ ฝากกด subscribe กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ และคราวหน้าอยากให้ผมพูดเรื่องอะไร ลองคอมเมนต์ลงมาได้เลยนะครับ